หลังจากที่เลิกกันไปต้องบอกเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับนะจ๊ะหลังจากที่เขาเลิกกับคุณไปแล้วนะ เวลาอยู่คนเดียวกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับนะอาจจะคิดมากคิดเยอะกังวลใจถ้าเกิดว่าการเลิกราครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจแบบชั่ววูบต้องบอกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาคิดผิดเขาไม่น่าเลย เขาไม่น่าเลยหรือไม่น่าประชดประชันเลยหรือถ้าเกิดเขาทำผิดกับคุณก็ต้องบอกเลย เขายังทุกข์อยู่เลยค่ะนะเขายังทุกข์แสนสาหัสทุกข์อยู่ในใจอะนะไม่ได้มีความสุขเลยหลังจากที่เลิกกันไปไม่ได้มีความสุขเลยยังทุกข์อยู่นะไม่สบายใจนะรู้สึกผิดต่อคุณรู้สึกไม่ดีนะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาด หลังจากที่เลิกกันไปแล้วความเป็นอยู่ของเขาไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้มีความสุขหรือตอนนี้เขาพยายามทำตัวให้ยุ่งยุ่งนะกลายเป็นคนบ้างานไปเลยนะเพราะพยายามทำตัวให้ยุ่งยุ่งเข้าไว้เพื่อที่จะได้ไม่เครียดหรือไม่คิดมากหรือกังวลใจนะหรือว่าไม่ทุกข์อ่ะดูจากพลังงานตรงนี้หลังจากที่เลิกกันไปนะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้นะโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักเลยนะโฟกัสเรื่องงานหรือพยายามทุ่มเทในเรื่องของการงานนะคะหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหรือว่าทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดมากหรือกังวลใจนะเพราะเวลาอยู่กับตัวเองคนเดียวเมื่อไหร่หรือว่าอยู่เงียบๆหรือว่าไม่มีอะไรทำเมื่อไหร่นะความคิดของเขาคือมันมีความรู้สึกผิดความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สบายใจนะรู้สึกผิดนะรู้สึกทุกข์รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดพลาดรู้สึกว่ารู้สึกผิดกับคุณรู้สึกแย่กับคุณนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจเลยเลิกไปแล้วแต่ต้องบอกเลยเขายังทำใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เลยนะแล้วก็รู้สึกผิดรู้สึกไม่ดีด้วยไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้มีความสุขเลิกกันไปแล้วความรู้สึกของเขาไม่ได้รู้สึกดีเลยมันไม่ได้แฮปปี้เลยต้องพยายาม ทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้หรืออาจจะเป็นกลายเป็นคนบ้างานไปเลยหานู่นหานี่ทำอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้ไม่เกิดความทุกข์ในจิตใจเนาะอาจจะเป็นอะไรทำนองนี้นะ